สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับที่กำลังรับชมอยู่ทาง ช่องลุงธัชฮานอยลาวนะครับ ช่องลุงธัชฮานอยไทยลาวนะครับ มาครับ พี่น้องครับวันนี้ผมลุงธัชมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับสิบหกกุมภาพันธ์เราเจอกัน วันนี้ลุงธัชจะเอาข้อมูลมาแบ่งนะครับมาแบ่งปันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นแนวทางวันนี้ลุงธัชจะมา เอาสูตรทำสองตัวล่าง เป็นแต้มรวมสองตัวล่างนะครับแต้มรวมก็คือหมายความว่าถ้าเลขสองตัวล่างมันออกอะไรเอาสองตัวบวกกัน อย่างงวดนี้ออกสี่ หกแต้มรวมก็จะเป็นศูนย์นะครับ ภายในแต้มที่ลงท้ายบวกแล้วได้ศูนย์ก็จะมีอยู่สิบชุดนะครับแต่เลขแต่ละตัวนะ ถ้าได้ศูนย์ก็มีอยู่สิบชุดถ้าได้หนึ่งก็มีอยู่สิบชุด อย่างออกแปด สี่นี้แปดบวกสี่เป็นสิบสองก็แต้มรวมสองนะครับถ้าได้สองตัวเดียวก็จะมีเลขอยู่สิบชุด เจ็ด ศูนย์ เจ็ดบวกศูนย์ก็ได้แต้มเจ็ดนะครับแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยมารับชมลุงธัชก็อธิบายไว้นะครับส่วนใครได้รับชมแล้วคงจะรู้ครับมาครับ ซึ่งสูตรนี้นะพี่น้องครับที่ลุงธัชกำลังจะลงก็คือ ซึ่งเป็นสูตรเดียวกันนะครับที่ลงในช่องนี้นะครับ เพราะลุงธัชมีสองช่องครับต้องบอกแบบนี้ครับ ช่องหลักก็อีกช่องหนึ่งเป็นลุงธัช Channel นะครับช่องนี้เป็นลุงธัชฮานอยแล้วครับเป็นไทยบวกลาวซึ่งลุงธัชวางไว้สามหางครับวันนั้นครับก็คือสี่ สอง สอง สี่ แล้วก็เก้า เจ็ดนะครับ ซึ่งออกเก้า เจ็ดนะครับสองตัวล่างนะ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกก็ได้แต้มรวมหกนะครับ นี่นะครับ มาวันนี้ลุงธัชจะลงต่อนะครับซึ่งเป็นสูตรนี้นะเป็นสูตรเดียวกันครับ มาครับก่อนจะรับชมมาฟังคำเตือนก่อนเดี๋ยวเรารับชมพร้อมกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอเป็นแค่แนวทางครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นครับช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel ครับ มาครับ ฟังคำเตือนและอย่าลืมนะพี่น้องครับลุงธัชขอฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงธัชด้วยนะครับมาเลยครับ มาดูตัวสูตรเลยอ่ะลุงธัชให้ดูวิธีทำอีกรอบหนึ่งครับสไลด์ไว้ อ่ะลุงธัชซูมแล้วนะครับ ตามนี้นะครับโอเคนะครับวิธีทำก็แบบนี้เลยถ้ายังไม่เข้าใจก็มาดูลุงธัช ทำกันอีกรอบหนึ่งมาครับ สูตรที่หนึ่งลุงธัชให้ใช้หลักแสนนะครับซึ่งเป็นเก้านะครับบวกร้อยที่สองร้อยที่หนึ่งร้อยที่สองบวกกันแบบนี้นะ เอาเก้ามาบวกเจ็ดเป็นสิบหกแล้วมาบวกด้วยรหัสศูนย์เก้าเจ็ด บวกยังไงครับเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกก็ใช้หกนะครับมาบวกศูนย์ก็จะได้หก หกมาบวกเก้าก็ได้สิบห้าก็ใส่ห้าตัวเดียวครับ ห้ามาบวกเจ็ดก็จะได้สอง ก็จะได้แต้มรวมห้าแต้มรวมหกแต้มรวมห้าแต้มรวมสอง แล้วเอาชุดที่สองมาตัดครับมันจะได้เหลือเลขน้อยลงเนาะ ซึ่งสูตรนี้ลุงท่านให้ใช้ร้อยสิบหน่วยที่สองนะ ร้อยสิบหน่วยที่สองแบบนี้นะ บวกกันทั้งสามตัวครับแล้วมาบวกด้วยรหัสศูนย์สองหนึ่ง เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดครับบวกหนึ่งได้สิบสอง สองมาบวกศูนย์ก็จะได้สอง สองบวกสองได้สี่ครับ สี่บวกหนึ่งได้ห้าครับ ในนี้ก็จะมีแต้มรวมสอง สี่ ห้าเอามาตัดกันครับจะได้อะไรครับ หกไม่มี ได้ห้ากับสองนะครับ แต้มรวมห้าแต้มรวมสอง ในนี้ถ้าเราซื้อหมดก็จะได้อยู่ยี่สิบชุดนะครับ ยี่สิบชุด เพราะสองนี้ก็ได้สิบหางห้านี้ก็ได้สิบหางรวมกันจะเป็นยี่สิบครับ เราทำงวดวันที่สิบหกพฤศจิกาก็จะมาใช้หนึ่งธันวาครับเรามาดูกันครับ จะมีแต้มรวมห้าแต้มรวมสองไหม มาดูเลยครับสองตัวล่างออกอะไรครับ รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่ สองตัวล่างออกแปดสี่ครับ แปดกับสี่เป็นสิบสองนะครับก็จะถูกสองตัวนี้นะ เมื่อสอง ไปจับชุดก็จะมี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์นี่นะครับมันก็จะถูก สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง แล้วก็สาม เก้า สี่ แปด ห้า เจ็ด หก หก เจ็ด ห้า แปด สี่ แปดบวกสี่เป็นสิบสองก็จะมาถูกแปด สี่ตัวนี้นะสองตัวนี้พี่น้องครับเดี๋ยวงวดสุดท้ายลุงธัชเขียนให้ดูครับ มาครับ ทำงวดวันที่สิบหกธันวาไปใช้ ทำหนึ่งธันวาไปใช้สิบหกธันวาครับแสนบวกร้อยที่สองครับ ร้อยที่สองคือเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็จะได้แปด แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกเก้าได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่ แปดเจ็ดสี่ครับสูตรนี้ได้ เอาชุดที่สองมาครับร้อยสิบหน่วยที่สอง อ้าวมันต้องบวกหน่วยที่สามด้วยพี่น้องครับ สิบหน่วยที่สองบวกหน่วยที่สาม ตัวนี้นะครับเดี๋ยวลุงธัชแก้ให้ตัวนี้นะสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นสิบเก้า เก้าหนึ่งสอง อันนี้จะได้เก้าหนึ่งสองนะครับ เก้าหนึ่งสอง มาตัดก็จะเหลือสองตัวเดียวนะครับทีนี้หกไม่มีห้าไม่มีครับ เหลือแต้มสองตัวเดียวเลยนะครับก็จะได้ตัวเดียวครับ มาครับมาดูวันนี้พี่น้องครับเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ บวกหกได้ยี่สิบบวกสี่ได้ยี่สิบสี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด อันนี้มาตัดกันก็จะได้สี่กับเจ็ดนะครับที่ตรงกันนะพี่น้องครับ นี่เจ็ดนี่เจ็ดนี่สี่นี่สี่ ได้สี่กับเจ็ดครับงวดนี้ได้แต้มรวมสองตัวแต้มรวมสี่กับแต้มรวมเจ็ดครับเรามาดูกันครับ สิบหกธันวาออกเลยครับออกสองศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม สองตัวล่างที่เรากำลังทำกันอยู่ออกเจ็ดศูนย์ครับ เจ็ดศูนย์นะครับก็จะได้แต้มรวมเจ็ดตัวนี้นะครับเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด นี่นะครับถูกนะครับเดี๋ยว งวดสุดท้ายลุงธัชทำให้ดูพี่น้องครับมา ทำสิบหกธันวามาใช้สามสิบธันวาเลยครับแสนบวก ร้อยที่สอง แปดบวกสองได้สิบครับเอาศูนย์มาบวกศูนย์ก็จะได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้หก ศูนย์เก้าหกครับคือแต้มรวมครับ มาดูชุดที่สองครับ ร้อยสิบหน่วย แล้วก็หน่วยที่สาม แปดบวกสองได้สิบครับบวกแปดเป็นสิบแปดบวกสองอีกครั้งเป็นยี่สิบ ก็จะได้ศูนย์นะครับศูนย์ไปบวกศูนย์รหัสก็คือได้ศูนย์ บวกสองได้สองบวกหนึ่งได้สาม ตัดกันครับก็จะได้ศูนย์ตัวเดียวครับ นี่นะ ศูนย์ศูนย์ที่ถูกกันนะครับ ได้ศูนย์ตัวเดียว แต้มศูนย์อ่าลุงธัชจะอธิบายให้ฟังนะครับถ้าอย่างแต้มศูนย์ตัวเดียวแบบนี้นะครับ ก็จะมีศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สองบวกแปดเป็นสิบ สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สี่บวกหกเป็นสิบ ห้าบวกห้าเป็นสิบ หกบวกสี่เป็นสิบ เจ็ดบวกสามเป็นสิบ แล้วก็แปดบวกสองเป็นสิบ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ ออกอะไรครับ รางวัลที่หนึ่งออกแปดศูนย์สาม หกสองแปด สองตัวล่างออกหนึ่งเก้าครับ ก็จะถูกหนึ่งเก้าตัวนี้นะ นี่นะครับหนึ่งเก้า หนึ่งบวกเก้าได้สิบก็ทั้งหมดจะสิบหาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้สิบหางนะครับพี่น้องนะ ก็จะถูกนะครับออก หนึ่งเก้านะครับ ไปต่อครับ เรามาทำงวดวันที่สามสิบธันวาเลยครับ หลักแสนบวกร้อยที่สองครับเก้า แปดบวกแปดได้สิบหก หกไปบวกศูนย์รหัสคือหกได้หก หกบวกเก้าได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สอง หกห้าสองครับพี่น้องครับ เอาชุดที่สองมาเลยครับร้อยสิบหน่วยนะครับ แล้วก็หน่วยที่สาม แปดบวกสี่ได้สิบสอง สิบสองบวกสี่ได้สิบหก หกไปบวกศูนย์จะได้หก บวกสองได้แปด บวกหนึ่งได้เก้า ตัดกันก็จะได้หกตัวเดียวครับ ในหกนี้ก็จะได้สิบหางเหมือนกัน ในหก หนึ่งบวกห้าเป็นหก ก็จะมาถูกหนึ่งห้านะครับ สิบเจ็ด ตุลาครับ สิบเจ็ดมกราครับ ออกสามแปดสี่สามเก้าห้า สองตัวล่างออกหนึ่งห้าครับ นี่นะครับ หนึ่งบวกห้าเป็นหกก็จะได้แต้มรวมหก ถูกนะครับ มาครับมาทำงวดวันที่ สิบเจ็ดมกราไปใช้หนึ่งกุมภาครับ สามบวกเจ็ดได้ศูนย์ครับ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้หกครับ แต้มรวมในนี้มีศูนย์เก้าหก ชุดที่สองมาครับร้อยสิบหน่วยที่สามบวกด้วยหน่วยที่ ร้อยสิบหน่วยที่สองบวกหน่วยที่สาม สามบวกหกได้เก้าครับ เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก สิบหกบวกแปดได้ยี่สิบสี่ครับ สี่บวกศูนย์จะได้สี่ สี่บวกสองจะได้หก หกบวกหนึ่งจะได้เจ็ดครับ ตัดกันก็จะได้หกตัวเดียวครับ นี่นะ หกตัวเดียวที่ได้ก็คืออันนี้นะครับ นี่นะครับได้หกตัวเดียว จะได้อยู่สิบชุด ในสิบชุดลุงทัศน์ก็จะเลือกให้สี่สอง สองสี่ แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ ซึ่งถูกเก้าเจ็ดนะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้นะครับ ที่ได้เก้าเจ็ดนะ ทีนี้เรามาทำงวดนี้ครับ ซึ่งเป็นงวดปัจจุบันครับ งวดนี้เราจะเอาไปใช้ สิบหกกุมภานะ มาเลยครับ แสนบวกหน่วยที่สอง เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดครับ เจ็ดไปบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดไปบวกเก้าได้หก หกบวกเจ็ดจะได้สาม ชุดที่สองมาครับ ร้อยสิบหน่วยแล้วก็หน่วยที่สาม สองบวกสี่เป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก หก ไปบวกศูนย์ได้หก หกไปบวกสองได้แปด แปดไปบวกหนึ่งได้เก้า มาตัดเป็นแต้มรวมครับเจ็ดไม่มีได้หกตัวเดียวอีกพี่น้องครับ วันนี้ก็จะได้หกอีกครับโอ้ยสามหกเลย งวดที่แล้วก็ได้หกถอยไปก็เป็นหก มาครับในหกนี้ลุงธัชจับให้เลยครับ ถ้าหกมานะครับมีศูนย์หก มีหนึ่งห้า มีสองสี่ มีสามสาม มีสี่สอง มีห้าหนึ่ง มีหกศูนย์ มีเจ็ดเก้า มีแปดแปด มีเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดซึ่งออกไปแล้วนะพี่น้องครับมาลุงธัชจะคัดให้นะครับทีนี้ครับ มาดูลุงธัชจะคัดอะไรให้ครับ ศูนย์หก ไม่ชอบครับหนึ่งห้า ชอบห้าหนึ่งนะครับพี่น้องครับ สองสี่ไม่ชอบครับสามสาม สี่สองไม่ชอบห้าหนึ่งหกศูนย์ เจ็ดเก้า แปดแปด นี่นะครับ กันไว้อีกหน่อยหนึ่งก็ได้ครับ หนึ่งห้ามันก็ออกมาแล้ว ลุงธัชวางไว้สี่ชุดครับ นี่นะครับ ลองแคปไว้พี่น้องครับแคปไว้ดูครับ เผื่อมันจะเข้านะ ลองดูครับ มาครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับเป็นแต้มรวมซึ่งงวดที่แล้วได้ เก้าเจ็ดซึ่งเป็นชุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นชุดนี้มางวดนี้ได้แค่นี้ครับลุงธัชวางไว้สี่หางมาครับ คลิปนี้คงจะพอแค่นี้นะครับก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามลุงธัชไว้แน่ด้วยนะพี่น้องนะ ขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องของเราที่รับชมอยู่ทุกๆคนจงโชคดีครับถูกลอตเตอรี่กันอีกนะครับวันนี้สวัสดีครับ